ครับสวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับที่ชื่นชอบเลขเด่นนะครับนะสำหรับท่านที่ยังหาหลักร้อยอยู่ก็มาดูนะครับ นะวิธีการคำนวณหลักร้อย นะครับนะ2ตัวมาตัวนะฮะเด่น9นะสูตรนี้ให้บวกอีก2บวกอีก3เป็น12 9เพิ่ม3 12เพิ่มกับบวกก็คือตัวเดียวกันนะครับ นะถ้า9มาก็จะเป็น990ถ้า2มาก็จะเป็น290นะครับอันนี้คือตัวอย่างที่ผ่านมาจาก1พฤศจิกา16พฤศจิกาวิธีการบวกก็เอาตำแหน่งตัวที่วางไว้ นะก็มีหลากหลายสูตรที่คำนวณ1บวก9ได้10อีก9เป็น19เด่น9ตัวเดียวแล้วก็บวกอีก3 12ก็เด่น2ตัวมาตัวตัดคู่คี่ก็จะได้ตัวเดียว990นะครับนะสำหรับเพื่อนๆที่ อยากจะดูหลายๆงวดก็มาดูนะครับ นะ ลองไปทำดูหลายๆงวดนะครับสถิติทางเดินของมันก็คือ นะรางวัลที่1กันยา16กันยาออก812ก็จะเป็น ตำแหน่งนี้นะครับ8บวก5ได้10 3อีก2เป็น15นะพอได้ตัวเดียวแล้วก็บวกอีก3เป็น8เด่น5บวกอีก3เป็น8ก็เด่น5กับ8 512ไม่มาก็จะมา812มาเลข8นะครับนะ ก็จะมาเลข8นะครับ นะ ตัวนี้นะครับเวลาบวกนะครับตัวนี้นะครับตำแหน่งวิธีการบวก เลข2 6 4ได้12พอได้เด่น2บวกอีก3เป็น5 202กับ502มาเลข2นะครับ นะ มาเลข2นะครับตำแหน่งวิธีการบวกนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ไม่มีสถิติ ลองจดไปดู เป็นรางวัลที่1เลขท้าย2ตัว3ตัวหน้า3ตัวท้ายรวมแล้วก็เด่น2 3เป็น5อีก6เป็น11 11ก็คือเลข1นะแล้วก็บวกอีก3เป็น4เด่น1 4 6 4 4 6นะครับมาเลข4นะครับมาเลข4นะครับนะก็ลองไปทำดูหลายๆงวดนะครับ นะสำหรับท่านที่ยังไม่มีหลักร้อยก็ลองไปทำดู6 3เป็น9อีก0ก็เป็น9นะครับ พอได้9บวก32ถ้า9มาก็951ถ้า2มาก็251ผลที่ออกคือเลข951นะครับมาเลข9นะผลที่แล้วก็ ถ้าใครได้ติดตามหลายๆสูตรก็คงดูนะครับ1 9ได้10ได้19เด่น9บวก32ก็มาเลข9 991ถ้า2มาก็ 90นะ9มาก็990นะครับ สำหรับเพื่อนๆที่อยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมอยากเรียนรู้ นะครับนะหลากหลายสูตรเพราะสูตรที่นี่เป็นแหล่งวิธีการคิดสูตร คำนวณสูตรหลายรูปแบบนะครับนะหลายสเต็ป นะในการเพิ่ม นะครับนะสอบถามโดยตรงก็โทรมาชุดตัด จับคู่ นะหรือ add ไลน์ทักไลน์นะครับ นะก็ หลากหลายสูตรนะครับอย่างสูตรแบบนี้ก็อีกสูตรหนึ่งนะครับ นะ ก็อีกสูตรหนึ่งอันนี้ก็1 2 3 4 5 6 7 8ถ้าเราจับคู่หลักร้อย2ตัว12ตัวหน่วย2ตัวก็จะได้8คู่ เนี่ยก็ไปเทียบกัน นะครับในสูตรตัด ก็ไปเทียบกับชุดนี้ก็อาจจะเหลือคู่เดียวนะครับนะถ้าเราไปเทียบ นะอาจจะเหลือคู่เดียวชุดนี้เดินยาวๆนะครับ นะ ก็ถ้าเราไปคำนวณก็ตำแหน่งนี้4 1 4บวกกันก็เป็น9 9 3 5 9 2 5ก็เพิ่มทีละ3อันนี้เพิ่มทีละแต้มนะครับนะหลัก10 7 9 3ได้19 9 0 1 2นะครับหลักหน่วย7 3ได้10ได้15ได้18อีก3เป็น18 8 9 0 1 9 0 1 2จับคู่กับ8 9 0 1ก็จะได้หวย9 8 9 9 9 0 9 1ผลที่ออกในงวดวันที่1 16คำนวณวันที่1พฤศจิกา16พฤศจิกาออก990นะครับนะมาทั้งหมดนะครับ นะนี่คือตัวอย่างในงวดที่ผ่านมานะถ้าอยากไปย้อนดูหลายๆงวดนะครับ7-8งวด18งวดหรือทั้งปีก็ลองไปย้อนดู นะครับนะตามข้อมูลหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วย นะฝั่งนี้คำนวณหลักร้อยอันนี้หลักสิบอันนี้หลักหน่วย นะครับลองไปย้อนดูนะครับ นะผิดกี่ครั้งถูกกี่ครั้งมาช่วงหลังนี้ไม่ผิดเลยนะครับ มาดูงวดที่ยังไม่ออกนะสำหรับเพื่อนๆที่บอกว่างวดใหม่ไม่ลงให้ดูก็นี่คือ บางท่านก็ลงให้ดูไปแล้วแต่ยังไม่ได้อ่านนะครับ สถิติจากวันที่16พฤศจิกาที่ออก99014ทำจากงวดนี้ก็รอผลวันที่1ธันวาอันนี้ รอผลในงวดต่อไปที่ยังไม่ออกรอจับคู่ให้แล้วนะครับ5บวก1เป็น6อีก6เป็น12พอได้ตัวเดียว2ก็บวก3เป็น5บวก3เป็น8 2 5 8จะเป็นเลขเด่นส่วนมากก็จะมาหลักร้อย หลัก10ตัวนี้นะครับบรรทัดนี้หลัก10 5 4เป็น9อีก3เป็น12ลงท้ายด้วย2เด่น2 3 4 5นะ2 3 4 5นะครับจับคู่กับ7 8 9 0ก็คือเราต้องบวกจากจุดนี้5บวก7 12อีก6เป็น18อีก9เป็น 27 7 8 9 0 พิสูจน์ในกันในงวดต่อไป 2 3 4 5 จับคู่กับ 7 8 9 0 ก็จะได้ 2 7 2 8 2 9 2 0 ถ้า 2 มานะฮะ 3 มาก็ 3 7 3 8 3 9 3 0 นะครับ และ 4 มาก็ 4 7 4 8 4 9 4 0 5 มาก็ 5 7 5 8 5 9 5 0 เลขชอบเลขสวยงวดนี้ สำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่มีตัวเลขนะครับไปเล่นนะสำหรับท่านที่อยากจะได้สถิติไปย้อนดูก็จะได้เลขพวกนี้ ก็ดูข้อมูลนะครับนะสถิติ นะครับหลักร้อยให้เพิ่มตัวอย่างให้เพิ่มทีละ 3 6 9 2 นะเพิ่ม 3 เป็น 9 เพิ่ม 32 อันนี้ก็เพิ่มทีละ 1 หลักหน่วยเพิ่มทีละ 1นะ9012นะหลักหน่วยก็ 0 1 2 3 อันนี้หลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยนะวิธีเทียบ นะครับ เลขเด่นนะครับ110 หน่วย นะครับนะหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วย นะครับนี่สูตรหนึ่งเทียบกันหน้ากว้างนะอันนี้งวดวันที่ 16 วันที่ 1 ธันวาเราทำให้แล้วนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่มีตัวเลขนะสำหรับเพื่อนๆที่อยากจะได้สูตรเลขตัด นะตัดน้อยชุดก็แอดไลน์ทักไลน์สอบถามเพิ่มเติมหรือสอบถามโดยตรงก็โทรมานะฮะสอบถามด้วยความชัดเจน นะครับนะก็จะมีสูตรเทียบสูตรตัดให้ ในลักษณะอย่างนี้นะครับนะ นี่ในลักษณะนี้สูตรตัดสูตรเทียบพอเทียบไปแล้วก็อาจจะเหลือชุดเดียวเบอร์เดียวในลักษณะอย่างนี้ นะครับนะก็หลายๆสูตรเทียบกันนะครับ นะก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ นะสำหรับท่านที่อยากจะเห็นสูตรทุกงวดก็ นะเราก็จะมีสูตรลงให้ทุกงวดอยู่แล้วนะฮะสูตรใหม่ ใหม่ก็สำหรับสูตรเก่าก็ได้ไปคลาดเคลื่อนผิดพลาดไปบ้างก็ นะต้องขออภัยครับเพื่อนๆสมาชิกด้วยนะครับเพราะบางครั้ง อาจจะไม่ได้ถูกทุกงวดนะครับนะบางท่านถ้าถามว่าถูกทุกงวดไหม คงไม่ถูกทุกงวดนะครับนะมันทางเดินเป็นระยะของมันนะครับนะเป็นแนวทางนะเปรียบเทียบให้ดูหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วย 16 พฤศจิกาสถิติที่ออกงวดที่ผ่านมา แล้วก็รอผลวันที่1 ธันวาอันนี้คำนวณให้แล้วนะครับนะ ลองจดไปดูนะครับนะสำหรับท่านที่อยากจะได้ข้อมูลเพิ่มเติมสูตรเทียบสูตรตัดก็ทักมาหรือโทรมานะครับมี ให้นะครับนะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ